เคสนี้เสริมจมูกงานเหลา 3D Nose ก่อนที่จะเสริมดั้งนะคะคือต่ำมากขออนุญาตเรียกคำว่าแบนเลยนะคะแล้วก็ปลายไม่มีความตั้งเลยจมูกยังไม่ได้องศาหลังทำทันทีเพิ่มความสูงให้กับดั้งนะคะให้โด่งขึ้นและปลายตั้งมุมได้องศา slope ปลายพุ่งหน้าดูมีมิติขึ้นมากหน้าจะคมเข้ากับรูปหน้านะคะจะไม่ดูแข็งจะไม่เป็นสันเขื่อนพร้อมกับคุณหมอเหลาซิลิโคนออกแบบตามพื้นฐานตามปัญหาของแต่ละบุคคลตอนนี้ขอสอบถามคนไข้อาการเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้คะ
ตอนนี้มันชาอยู่
ชาอย่างเดียวเลยใช่ไหมมีความเจ็บไหม
ไม่ค่อยเจ็บ
ไม่ค่อยเจ็บนะตอนฉีดยาชาอย่างเดียวเนาะตอนนี้คือชาหมดแล้วนะคะ
หมอทำเยอะ